เฮ้ย ถ้าจะมาอยู่นอกเมืองลอสแอนเจลิสอ่ะ มันจะแบบหาของกินอะไรยากหรือเปล่า เห็นเล็กๆแบบนี้เนี่ย หลังละประมาณ สามสิบ ล้านบาทนะทุกคน มะพร้าวที่นี่ถูกกว่าประเทศไทยอีกนะจ๊ะ หม้อหุงข้าวแพงว่ะหม้อหุงข้าว กุ้งแม่น้ำป่ะ นี่เขาตัดมาแค่ครึ่งหรือเปล่าวะเนี่ย สบาย ไม่ต้องขนมาจากไทย สวัสดีนะ วู้ สวัสดีค่ะทุกคนมอสนะคะ Mossala หนึ่งศูนย์หนึ่ง ค่ะ วันนี้จะพาทุกคนไปนอกเมืองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ทุกคนอุโมงค์นี้สวยมาก มีใครคุ้นบ้างไหม อุโมงค์อันนี้นะคะ เป็นอุโมงค์ที่เป็นประวัติศาสตร์ แล้วก็เป็นแลนด์มาร์คของ ลอสแอนเจลิสเลยนะคะ สังเกตดีๆ อุโมงค์มันอะจะแบบทะลุต่อกันไปเลยทุกคน นี่ มีทั้งหมด สี่ อุโมงค์นะคะ นอกจากอุโมงค์มันจะเก๋แล้วนะ นี่คือเป็นทางด่วนนะคะ ฟรีเวย์สายแรกของสหรัฐอเมริกาเลยนะทุกคน ก็คือมันจะเป็นเส้นที่ออกจากตัวเมืองลอสแอนเจลิสนะคะ เชื่อมต่อไปเมืองพาซาดีนานะคะทุกคน ก็ความยาวประมาณ สิบสาม กิโลเมตรนะคะ โอ้โห ประวัติศาสตร์มากเลยนะ แล้วก็เส้นนี้เนี่ยถ่ายหนังหลายเรื่องนะ ไม่ว่าจะเป็น La La Land Fast and Furious นะคะ แล้วตอนนี้เห็นว่าเรามอสกำลังมุ่งหน้าไปพาซาดีนานะ โอเค <laughs> เมื่อกี้กำลังจะเปิดหน้านะ พอดีว่ามันเห็นถนนพอดีนะคะ ก็ วันนี้เนี่ยมอสจะพาทุกคนนะคะ ออกไปนอกเมืองลอสแอนเจลิสกันบ้าง ก็คือแต่ว่ายังอยู่ในเขตของลอสแอนเจลิสนะคะ เขาเรียกว่า Arcadie นะคะ ซึ่งมีหลายคนอ่ะชอบถามมอสมาว่า ถ้าย้ายมาอยู่อ่าลอสแอนเจลิสแต่ไม่อยากอยู่แบบในเมืองอะไรเงี้ย ถ้าอยู่แบบไกลๆนอกเมืองหน่อยอ่ะมันจะเป็นยังไงเอ่อจะมีคนเอเชียไหม และอาหารของกินมันจะหายากไหมวันนี้นะคะ มอสก็เลยจะพาทุกคนเนี่ยออกไปนอกเมืองนะ ออกไปนอกเมืองก็ Arcadie เนี่ยจะอยู่ห่างจากตัวเมืองลอสแอนเจลิสประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรนะทุกคนมาเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะคะ ว่าที่นั่นเป็นยังไงเนาะ ทุกคนเห็นไหมอันนี้เป็นถนนแบบฟรีเวย์ที่แบบ เขาทำขึ้นมาน่าจะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก เลนหรือเปล่านะ คือเป็นฟรีเวย์แบบแรกๆเลยก่อนที่เขาจะเริ่มทำทั่วทั้งสหรัฐอเมริกานะคะ ลอสแอนเจลิสมันก็เป็นเมืองที่มีแลนด์มาร์คประวัติศาสตร์หลายอย่างมากๆเลย อากาศวันนี้ดีมากเลยนะทุกคนประมาณ สิบสี่ สิบห้า องศาแดดดีมาก แล้วนี่ถ้ามองไปด้านขวานะ เห็นปะวิวบ้านบนเขา ดูเจริญหูเจริญตามากเลย เฮ้ย ทุกคนมองขวามือ นั่นคนงานไม่ได้ก่อสร้างอะไรนะ แต่ว่าเป็น homeless เว้ยนี่เต็มเลย เต็มเลย เห็นปะ ตาลายหน่อยนะ เพราะว่ารถมันต้องวิ่งเร็ว นู่นไง เขามาอยู่กันแบบ ตรงนี้เลยอะโอ้โห หรือว่าเขาหนีมาจากในเมือง แล้วตรงกลางอะมันจะเป็นร่องน้ำไงทุกคน มันมีน้ำหรือเปล่า เขาเลยมาอยู่ มองไม่เห็นนะ นี่อยู่กันเต็มเลย อ๋อ มอสเห็นแล้วทุกคนมันจะมีน้ำแบบเหมือนคล้ายๆลำธารไหลผ่านเห็นปะไม่รู้เห็นหรือเปล่าในกล้องนะ <laughs> รถก็วิ่งเร็วเนาะ เออ เขาก็มาอยู่กันนี่ น่าจะสงบเงียบแล้วไม่มีตำรวจมากวนหรือเปล่า โอ้ นี่ดูดิ เนี่ย อยู่กัน อยากจะบอกว่ามันเป็น freeway ที่โค้งเยอะมากเลยนะทุกคน ปกติ freeway เราก็จะวิ่งกันได้แบบเร็วๆเลยนะคะ แต่เขาบอกว่า freeway อันนี้ค่อนข้างที่จะอันตรายนะ เพราะว่าโค้งมันเยอะๆ มันก็จะเป็นแบบ เออเขาเรียกเป็นถนนที่ตัด ระหว่างภูเขานี่แล้วข้างบนนะคะ มี metro แหมยี่สิบกิโลนะ มันก็ดูเหมือนไกลนะ แต่ถ้าไม่อยากขับรถใช่ไหม ก็นั่นไงเขามีรถไฟนะคะ metro นะคะ จากในตัวเมืองนะคะ สามารถเนี่ยนั่งมาลงที่พัสดีนา Arcadie ได้เลยนะจ๊ะ ทุกคนตอนนี้มอสก็มาอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่า South Pasadena นะคะ เห็นไหมส่วนใหญ่จะเป็นบ้านแบบชั้นเดียวหลังเล็กๆนะคะ เป็นแบบเหมือนแบบคนอยู่อาศัยซะมากกว่านะ จะไม่ค่อยมีแบบบ้านเช่า มอสลองเช็คราคาบ้านแถวนี้ เห็นเล็กๆแบบนี้เนี่ย ราคาเป็นล้านเหรียญนะคะ หลังละประมาณ สามสิบ ล้านบาทนะทุกคน โอ้แล้วแบบบรรยากาศมันร่มรื่นมาก น่าอยู่มาก แต่ว่าแถวนี้เนี่ยถ้าจะมาก็รู้สึกว่าไม่ค่อยมีป้ายรถเมล์หรือว่าอะไรนะ อาจจะต้องแบบใช้รถอะไรเงี้ย นี่เรามองแวบแรกเรานึกว่าร้านอาหารนะ แต่จริงๆแล้วมันคือ คลินิก สัตว์นะคะ เออ ดูเขาทำดิเก๋เนาะ อ่า มี In and Out Burger ด้วยนะแถวนี้ นี่พี่เขาขับไปไหนกันเนี่ย เพราะว่าถ้ามองตรงไปเรื่อยๆนะทุกคน วันนี้มันครึ้มหน่อย ปกติถ้ามาเนี่ย ตรงนู้นอ่ะ เราจะเห็นภูเขาสูงๆเลยนะคะ แล้วก็บนเขาตอนนี้ก็มีหิมะแล้วด้วย แต่ว่าวันนี้ท้องฟ้าค่อนข้างที่จะครึ้มนะ คนก็ออกมาขับรถเล่นกันนะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ไง ดูถนนมันสิ นี่เราไม่ได้อยู่ฟรีเวย์นะ นี่คือเป็นถนนปกติแล้วนะคะ กว้างมาก ดูดิ ขับแบบชิลมาก แล้วดูมีต้นปาล์มเก๋ๆ มุมนี้เราอาจจะไม่ค่อยชินกันเท่าไหร่เนาะ เนี่ยดูสิ แค่ออกจากลอสแอนเจลิสตัวเมืองมาแค่ประมาณสิบกว่านาทีเองอะทุกคน ทุกอย่างคือดูแบบศิวิไล เออ ทุกคนรู้สึกว่าเรานั่งรถมาเนี่ย เราไม่ค่อยเห็นตะลงตลาดอะไรเลยนะเนี่ย แต่ว่ามันจะเป็นแบบเป็นพลาซ่าเมื่อกี้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ถ้ามาอยู่น่าจะต้องทำอาหารกินเองหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวลองดูนะถ้าไม่อยากถ้าจะมาอยู่แถวนี้เนี่ยของกงของกิน แล้วก็พวกร้านอาหารแบบริมถนน แบบสตรีทฟู้ดไม่มีเลยนะ เพราะถนนเขาแบบเอี่ยมอ่องมากเลย น่าจะต้องหากินอะไรกันตามแบบพลาซ่าแล้วเนาะ นี่พอเข้ามา ลึกๆเขาก็นี่ไงเป็นพลาซ่าอย่างที่มอสบอกเห็นปะมีพลาซ่ามีป้ายรถเมล์นะ เออราคาน้ำมันที่นี่เท่าไหร่อ้าวปั๊มไม่มีบอกอีก นี่ก็เริ่มคึกคักแล้ว โซนเมื่อกี้มันน่าจะเป็นโซนแบบช่วงเป็นบ้านคนอยู่ แต่ตรงนี้ก็จะเริ่มเป็น เอ่อย่านที่แบบมีค้าขายนะทุกคนแล้วก็ มอส search ดูนะคะเขาบอกว่าตรงเนี้ยมันมี ตลาดเกาหลีด้วย เอ้ย มา เราไม่อดตายแล้วทุกคน เพราะว่าถ้าเกิดว่าอย่างคนไทยอะอย่างมอสเองอะเราก็จะติดอาหารเอเชียใช่ไหม เราก็จะนึกถึงพวกตลาดจีนตลาดเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ search ดูนะคะเขาบอกว่าตรงเนี้ยมันมีตลาดเกาหลีด้วย เดี๋ยวดูนะว่าตลาดเกาหลีในย่านนี้เนี่ยเขามีอะไรขายบ้างนะ แต่เอาจริงๆอะมอสหาข้อมูลมาเขาบอกว่าแถวเนี้ยตอนเนี้ยเราอยู่เริ่มเข้ามาในเขตของ Arcadie แล้วนะคะ จะเป็นคนเอเชียอยู่เยอะโดยเฉพาะคนจีนนะ แต่ว่าจะเป็นคนจีนที่ทำงานแบบเอ่อเป็นหมอมั่งเป็นทนายบ้าง คือแบบค่อนข้างที่จะเอ่อเป็นกลุ่มคนค่อนข้างที่จะมีสตังค์เลยนะแถวนี้ ของกินน่าจะเยอะเนาะ เราเข้ามาแล้วทุกคน โอ้ยที่จอดรถ เต็มเหมือนกันนะเนี่ย นั่นไงที่เราจะไปนะคะ H Mart โอ้โห แล้วดูแถวนี้นี่ Cybertruck อืม โอ้โห ที่จอดรถเต็มเลย สังเกตคนที่เดินเข้าตลาดอะส่วนใหญ่มีแต่คนเอเชียทั้งนั้นเลยอะทุกคน ก็ที่มอสเลือก H Mart นะคะ เพราะว่าเราหาซุปเปอร์มาร์เก็ตไทยมันไม่มีนะคะทุกคนแต่ว่า H Mart เนี่ยจะเป็นอะไรตลาดเอเชียที่มีแบบกระจายอยู่ทั่วทั้งอเมริกาเลยนะคะก็ความหวังอยู่ที่นี่ แต่เข้าไปดูกันว่าเขาขายอะไรบ้าง โอ้โห ทุกคนอยากจะบอกว่าอลังการมาก ของเยอะมากเลยอะดูข้างนอกดูแบบเงียบๆเหงาเนาะเข้ามาข้างในคือคนเยอะมากแล้วของดูมีทั้งแบบตรงนี้เป็นโซนขนม โอ้โหอันนี้เป็นอาหารสำเร็จรูปของเกาหลีนะคะเขามีนี่ด้วยอะเป็นแบบปูอะอันนี้ก็น่ากินเนาะกล่องละห้าเหรียญนี่เนี่ยเป็นพวกของสำเร็จรูปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ soybean พวกอะไรอย่างเงี้ยอาหารเกาหลีอะพวกอะไรเนี่ย อันนี้อะไรอะเป็นเป็นเป็นโชวี่ปลาตัวน้อยๆเจ็ดเหรียญหุยกิมจิเยอะมาก กิมจิกล่องละห้านะ มีหลายแบบมากเลยอะโหยนี่เป็นพวกโมจินะ เป็นของญี่ปุ่น นี่อันนี้รสชาเขียวอันละเหรียญเก้าเก้านะทุกคนมีหลายรสเลย ชอบกินกันไหมอันนี้อะไร อ๋อ ไอ้ที่เนี่ยมอสไม่เคยกินสักทีที่มันเป็นคล้ายๆกับลูกชิ้นอะที่เป็นลูกๆอะเนาะเป็นข้าวเหรอ rice dumpling ว้าว ของโปรดเลยทุกคน เป็นพวกโล อันนี้อะไรอะเป็นแบบไอ้แบบผลไม้อะไรอย่างเงี้ยโอ้เยอะมากเลยสี่เหรียญเก้าเก้านี่มีหลายรสเลยอืมนี่สาหร่าย ใครที่ชอบกินแบบของดองเกาหลีเสร็จแล้วตามด้วยสาหร่ายเพียบราคา โอ้โห ทุกคนเขามีครบหลายเส้นมากเลย เออ เดี๋ยวเราดูด้วยไหมว่ามีแบรนด์อะไรของไทยด้วยป่ะ เนี่ยลองมองมองไปโอ้เส้นมีทุกอย่างเส้นเส้นครบทุกอย่างเลยอะสบาย มีทุกแบรนด์ <laughs> มีทุกแบรนด์สบาย ไม่ต้องขนมาจากไทย โห ใครที่ชอบกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปคือเยอะมาก นี่ถ้าเป็นแบบเป็นซองๆ ใช่ไหม เขาก็ขายเจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้าเป็นของแบรนด์เกาหลีนะ ทั้งกล่องอันนี้มีทั้งหมดหก หก cup เอาเป็น cup หก cup สิบสี่เหรียญเก้าเก้าข้าว ข้าวก็มี เป็นข้าวญี่ปุ่นอะข้าวญี่ปุ่นอย่างนั้นเลย ข้าวเท่าไหร่สิบหกเหรียญเก้าเก้าเฮ้ย ข้าวไทยเรามี นี่ไง นี่ มีข้าวไทย ข้าวหอมมะลิไทย มีข้าวหอมมะลิไทยนะคะสิบเอ็ดกิโลนะคะยี่สิบเจ็ดจุดเก้าเก้ากระทงกระทะเพียบ มีหม้อหุงข้าวไหมเฮ้ย มีด้วย มีหม้อหุงข้าวด้วย กระทะเท่าไหร่อ่ะ ประมาณยี่สิบกว่าเหรียญ นี่หม้อหุงข้าวก็มีทุกคน หม้อหุงข้าวแพงว่ะหม้อหุงข้าว ประมาณเท่าไหร่ห้าสิบเหรียญเจ็ดสิบเหรียญสองพันกว่า เมื่อกี้เรามีข้าวแล้วใช่ไหมก็ต้องมีเครื่องปรุงนะไว้สำหรับทำ อาหารมาดูน้ำปลาดิโอ้โห น้ำปลาเพียบเออน้ำปลาเกาหลีเขามีแบบนี้ด้วยนะมีแบบ หลายแบรนด์มากเลยทุกคนนี่มีแบรนด์ที่มอสกินประจำด้วยนะทิพลสนะจ๊ะสองเหรียญเก้าสิบเก้า อ๋อมีหลายไซส์นะอันนี้เป็นแบบอย่างนี้เอ้ยแต่มอสไม่รู้ว่าจริงๆแล้วขวดเนี้ยขวดอันเนี้ยสี่เหรียญเก้าสิบเก้ากับไอ้แบบเนี้ย ทำไมปริมาณมันเจ็ดร้อยเท่ากันแต่ทำไมอันนี้ถึงแพงกว่า ใครเป็น เอฟ ซี ทิพรสมั่งเออทำไมแบบนี้ถึงแพงกว่าทิพรสเนี่ยมีทุกที่เลยนะ <laughs> เราคิดว่าเรามาแบบนอกเมืองแล้วจะไม่เจอนะคะก็สบายใจละเรากินข้าวแล้วก็มีน้ำปลาเหยาะละมาเดี๋ยวดูนะว่าเขามีอะไรอีกตลาดที่นี่คืออะไรพริกผัดเหรอ พวกพริกผัดพวกเครื่องแกงอะไรอย่างเงี้ยที่มาใส่ในอาหารเนาะ โหมีเยอะมาก พวกที่เป็นแบบพริกๆอย่างเงี้ยพริกเผาอะ โอ้โหทุกคน ลูกชิ้นเพียบใครสายลูกชิ้น ลูกชิ้นวัวลูกชิ้นหมูนะลูกชิ้นปูปลากุ้ง มีครบนะนี่หมูยงหมูยอก็มีเออหมูยอเท่าไหร่อ่ะหมูยอน่าจะอันไหนวะอ๋อหมูยอสี่เหรียญเก้าสิบเก้านะ หมูยอนี่ลูกชิ้นก็เนี่ยราคาตามที่เห็นอะ ทุกคนอันนี้เป็นกุนเชียงแต่มันจะเป็นกุนเชียงแบบอย่างเงี้ยแห้งๆแก๊งๆเป็นกุนเชียงจีนอะ ไม่รู้ว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะแปดเหรียญเก้าเก้า มันต้องกุนเชียงไทยเนาะมันจะฉ่ำกว่า เออเยอะอะแบบอย่างนี้ก็มีดูดีคล้ายๆไส้อั่วกันนะ <laughs> มาเดี๋ยวเรามาดูผักผลไม้บ้างนะนี่ต้นหอมอุ้ยต้นหอมเขาขายเป็นกำกำละเก้าสิบเก้าไม่ถึงหนึ่งเหรียญน่ะ ต้นหอมบรอกโคลีบล็อกชอยเนี่ยเออมันมีผักอะไรที่เป็นผักไทยไหมเพราะว่าความยากก็คือเราอะบางทีอยากทำอาหารไทยแล้วไม่เจอ อันนี้คืออะไรคะ ทุกคน มะเขือยาวยาวจริงยาวมาก <laughs> เขาขายเป็นเป็นเป็นพาวนะเป็นปอนด์ปอนด์ละเหรียญเก้าสิบเก้านะยาวมากเป็นมะเขือ ม่วงของจีน แล้วทุกคนดูนี่ หัวไชเท้า นี่เขาตัดมาแค่ครึ่งหรือเปล่าวะเนี่ยเขาขายเนี่ยเหรียญสี่สิบเก้า อ่า สายต้มยำไม่ไม่ต้องกลัวค่ะมีตะไคร้ตะไคร้เขาขายพาวละสามเหรียญเก้าเก้านะประมาณเท่าไหร่เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าไม่ถึงกิโลอ่ะประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบบาทอ่ะประมาณนี้เนาะมอสก็พยายามจะคิดเป็นเงินไทยให้นะอันนี้เขาเอาไว้ทำอะไรกันวะเนี่ย อะโลเวล่าอันนี้เป็นสินค้าของอเมริกานะคะอะโลเวล่า เฮ้ยมันอาจจะดูเป็นธรรมดานะแต่มันคือเรื่องว้าวของมอสมากนะคะถั่วฝักยาวแบบนี้เพราะว่าที่เนี่ยมันจะเป็นถั่ว อีกอย่างหนึ่งอ่ะอันนี้มันจะเป็นถั่วฝักยาวที่เรากินกันเลยอ่ะเนี่ยอันนี้ก็ขายเป็นพาวเหมือนกันส่วนใหญ่จะสามเก้าเก้า นี่ มะเขือ เปราะปะมะเขือเปราะก็มีนะ ปกติแล้วเราต้องไปเฉพาะพวกแบบตลาดไทยอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ขายพาวละเหรียญเก้าเก้าจำได้ไหมทุกคนมอสอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ มะระก็มี มะระสองเหรียญเก้าเก้านะคะต่อต่อพาวนะ น้ำหนักเขาจะขายเป็นพาวหมดเลย นี่ทุกคนกระเทียมที่เนี่ยเขาจะปอกแล้วมันเป็นกระเทียมใหญ่ๆ แล้วดูกระป๋องเบ้อเร่อเลยอ่ะ กระป๋องละสิบหกเหรียญเก้าเก้านะ โอ้โห อันนี้พริกเหรอ นี่ Thai red pepper นะ พริกของไทยเราจริงๆ เขาขายถาดนี้นะคะหกเหรียญสามสิบแปด สองร้อยกว่าบาทนะ นี่ไงมะละกอเลยโอ้ มะละกอลูกใหญ่มาก พันธุ์อะไรวะ ดูดิ พาวละเก้าสิบเก้าเซน ใหญ่มากเลยอะ เอาโอ้ คือปกติแก้วมังกรอะมันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะแพงนะ แต่ที่นี่เขาขายพาวละเหรียญเก้าสิบเก้า พาวละหกสิบกว่าบาทนะ โหแบบแดงมันแพงเจ็ดเก้าเก้าอะ ถ้าแบบขาวเหรียญเก้าเก้า เอาแบบขาวแล้วกัน แก้วมังกรแดงมันดีกว่าเหรอ เฮ้ย มะขามนี่จากเพชรบูรณ์หรือเปล่า เฮ้ย Product of Thailand จริงๆด้วยทุกคน ขายกล่องละเท่าไหร่อะ หาราคาไม่ค่อยจะเจอ นั่นไงเจ็ดเหรียญเก้าเก้า กล้วยหอมเขาก็ขายเป็นพาวนะ พาวละเก้าสิบเก้าเหรียญ อยากรู้ป่ะว่าอันเนี้ยเท่าไหร่ ต้องลองชั่ง อยากรู้ป่ะ บางทีมอสพูดเป็นพาวคนก็นึกไม่ออกเนาะ เขาจะมีที่ชั่งให้เลย อ่า หนึ่งกิโล หนึ่ง อันนี้เป็นหน่วยกิโลหรือหน่วยพาว อ๋อ กิโลเป็นหน่วยพาว สองพาว อันนี้ก็เท่ากับหกสิบบาท มะพร้าวลูกละเหรียญเก้าสิบเก้า ลูกละหกสิบเจ็ดสิบ ตอนนั้นไปเมืองไทยซื้อที่ไทยขายลูกละร้อย อันนั้นย่านท่องเที่ยวนะ ลูกละร้อยที่นี่ มะพร้าวถูกกว่าประเทศไทยอีกนะจ๊ะ เจาะกินได้เลย อ้าว ทุเรียนก็มานะจ๊ะ ทุเรียน โอ้โห เขาขายเป็นพาวพาวละสิบสี่เหรียญเก้าเก้า นี่ลูก เป็นทุเรียนหมอนทอง หรือว่าถ้าใครอยากจะแบบเป็นกล่องก็ได้ อุ๊ย ทำไมกล่องนี้แพงจังเลยอ่ะ มีแค่เนี้ย สิบหกเหรียญเก้าเก้าเลยอ่ะ อือหือ เขามุงกัน เราเห็นใครเขาเอาอะไรเราก็ต้องเอามั่ง เนี่ยชอบกินมากเลย เขาขายพาวละเก้าสิบเก้าเซนต์เองอ่ะ อืม สวยมากเลย โอ้โห ทุกคน ย่านนี้ มีแต่คนเอเชียทั้งนั้นเลยเนี่ย แล้วอาหารพวกผักผลไม้คือแบบครบเลยอะ ครบจริง ขิงเขิงมีหมด คือมอสเคยเดิน H Mart นะคะ ในตัวเมืองลอสแอนเจลอสแอนเจลิสอะ มันยังไม่ได้ของเยอะขนาดนี้ ที่นี่ของเยอะมาก เดี๋ยวเราดูไข่ ไข่ตอนนี้กลับมาปกติแล้วนะ สิบสอง ลูก โหลละห้าเหรียญเก้าเก้า ประมาณเท่าไหร่ เกือบสองร้อยได้เนาะ เอาแค่นี้พอ ที่นี่เขามีไข่ไอ้เนี้ยสีขาวเยอะเนาะ แต่หมอก็จะย้ำนะว่าไข่สีขาวมันคือไข่ไอ้นี่นะ ไข่ไก่นะ ไม่ใช่ไข่เป็ดนะทุกคน มันคือไก่นะ อุ้ยอันนี้ลูกใหญ่ดีว่ะ นี่ไข่เค็มไข่เยี่ยวม้า ไข่เยี่ยวม้า อุ้ยน่าเอาไปผัดกะเพราเนาะ อันนี้ไข่เยี่ยวม้า น่าจะปักเป็ด นี่ อันเนี้ยถ้าอยากกินไข่เป็ดนะมันต้องไข่เยี่ยวม้ากล่องละสามเก้าเก้า มีอยู่ว้าอุ้ย <laughs> มันยังไม่ตาย มันไม่แตก โอ้ โซนเนื้อ โซนแบบเนื้อสดก็มีนะ แต่ส่วนใหญ่เขาจะเป็นแบบสไลด์ไว้อย่างเงี้ยทุกคน โอ้ อันนี้วากิว วากิว ยี่สิบสามเหรียญ ถ้าแบบเนื้อธรรมดาที่ไม่ใช่วากิวอะ อันนี้ไง พวกเนื้อเท่าไหร่อะ ดูราคาไปข้างหน้านะ ต่อราคาต่อถาดนะ ใครที่ชอบกินกะเพราเนื้อเนาะเนี่ย ถาดนี้สิบเหรียญนะ ประมาณสามร้อยกว่าบาทนะ เนี่ย เนื้อบดสำหรับกะเพราหมู โอ้โห อันนี้ดูเยอะจัง จริงมันขึ้นอยู่กับน้ำหนักนะ เป็น pork แปดสิบเปอร์เซ็นต์ lean นะคะ อันนี้สิบเอ็ดเหรียญ ก็สามร้อยกว่าบาท แน่นเอียดเลย เฮ้ยทุกคน อันนี้เป็น pork jaw นะ มอชอบกินมากเลยอะ่ะ มันก็ feel แบบเหมือนคอหมูย่างเราเนาะ สิบสี่เหรียญ สี่สาม เฮ้ย เนี่ยถ้ามาเกาหลีนะ มันจะมีเนื้อแบบสไลด์อะทุกคน เอาไปทำจิ้มจุ่มชาบูนะ กล่องนึงก็ประมาณเนี่ยสิบเจ็ดเหรียญ ยี่สิบเหรียญ ถ้าเป็นเนื้อเกรดดีหน่อยก็ยี่สิบกว่า แต่ถ้าหมูเนี่ยก็เนี่ยสิบแปด สิบหก อะไรเงี้ย มันมาดูไก่ดิ ไก่ที่นี่เขาก็มีเป็นตัวขายด้วยนะเนี่ย ไก่เป็นตัว เฮ้ย ตัวละเก้าเหรียญยี่สิบสี่ ตัวละสามร้อย แต่ว่าน่องไก่ที่เนี่ยมันไม่ค่อยมีน่องแบบเล็กๆเนาะ เออ พวกน่องพวกปีกอันนี้มันเป็นโอ้โห เบลเลอร์เบเต๋ออย่างเงี้ย ดูดิ นี่ดูเทียบกับมือนี่ เท่าไหร่เจ็ดเหรียญห้าห้า อ๋อ เล็กๆเขาก็มี แต่ว่าน่องไก่เล็กจะแพงกว่านะที่เนี่ย สิบสองเหรียญห้าสิบสอง ถ้าน่องไก่ใหญ่อะจะจะถูกกว่าแล้วก็เนี่ย <laughs> ใครชอบเล็บมือนาง ตีนมาทั้งเล็บเลยนะ อันนี้คือแบบถอดเล็บแล้วนะ สิบสองเหรียญ แต่ถ้าชอบแบบไม่ถอดนะ สิบเอ็ดเหรียญ กึ๋นเกินมีหมด แล้วของสดที่นี่คืออลังการมากทุกคน อันนี้เป็นพวกหอยงวงช้างเห็นว่า เขาขายพาวละ เท่าไหร่นะ สิบสี่เหรียญเก้าเก้า อุ้ยแล้วปลาเหรอ นี่ปลาอะไรอะ ปลาไอ้หิมะอะไรปะ อุ้ยปลากระพงแดง เขาบอกขายดีด้วยนะ ถาดนี้ สิบเอ็ดเหรียญสามร้อยกว่าบาทนะ ปลาแบบมีเยอะมาก ดูดิ ปลาแซลมอน ปลาจาระเม็ดเนี่ย ดูราคาดิ ตัวละสิบเหรียญเนี่ย ปลาตาเดียวปะ ปลาจาระเม็ดอะ นี่ อ๋อ พวกปลาพวกนี้มาจากไหนแคนาดานะ แซลมอนถาดละสิบห้า สิบห้าเหรียญ จากแคนาดาด้วย คือถ้าเราซื้อของที่นี่นะคะ เราก็บอกให้เขาขอดเกล็ดล้างหั่นอะไรให้ หมดเลยนะ เขาทำให้ด้วยอ่ะ เฮ้ย นี่อะไรปลาไหลเหรอ ปลาไหลพาวละเก้าเหรียญเก้าเก้า แล้วอันนี้ก็แบบโหสดๆเลย แล้วหอยที่นี่คือแบบดูทุกคน หอยใหญ่มาก พาวละสองเหรียญเก้าเก้า หอยเยอะว่ะโหปลาตรงนี้จะเป็นโซนปลาสดๆเลยอะ กุ้งเขามีแบบหลายไซส์หลายสายพันธุ์มากเลยนะทุกคน แล้วมอสก็ดูเนี่ยมีมาจากกุ้งจากเอลซัลวาดอร์อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อันนี้เหมือนน่าจะเป็นกุ้งพวกเขาเขียนว่า pink shrimp นะ มันไม่ใช่กุ้งลายเสือแต่เป็น pink shrimp อะใหญ่มากพาวละเก้าเหรียญเก้าเก้านะ มาจากอาร์เจนตินา เดี๋ยวดูดิมีกุ้งไทยปะอันนี้จากไหน เฮ้ยเวียดนาม กุ้งเวียดนาม เออเนี่ยน่าจะกุ้งลายเสือ พาวละสิบเก้าจุดเก้าเก้า แล้วนี่ขวาสุด ตัวเล็กกับเขาเลยนะ เป็นกุ้งขาวเนาะ เป็นปอกเปลือกแล้ว อันนี้ Product of Thailand เนี่ยเขาเขียนไว้ Product of Thailand ขายพาวละ สิบสี่จุดเก้าเก้า โอ้ยทุกคน กุ้งแม่น้ำป่ะ อันนี้ก็ขายพาวละ สิบสี่จุดเก้าเก้า นะ อันนี้เป็นกุ้งของอเมริกาเองนะ Product of ยู เอส เอ นี่เขามีแบบปู Dungeness กุ้ง lobster นะคะ คือเราสั่งเลยแล้วเขาก็หยิบแบบสดๆเลยอะ โอ้ lobster พาวละเก้าเหรียญเก้าเก้าทุกคน นี่อู้สดๆเลย โหแล้วอาหารญี่ปุ่นทุกคนเขามีแบบทำไว้เป็นแพ็คอย่างนี้เลย แพ็คนี้เท่าไหร่อ่ะ สิบห้าเหรียญเก้าเก้าเฮ้ยราคาดีเลยเป็นถาดอย่างเงี้ยสิบอันนี้สิบเก้า สิบเก้าเหรียญโอ้ยดูนี้ดิ นี่ก็น่ากินสิบเก้าเหรียญโอ้โหเป็นเซตแบบถาดใหญ่มาก น่ากินมากเลยอะ ว้าว โอ้อันนี้เป็นเนื้อปูกระป๋องนะ เอาไปทำขนมจีนแซ่บเลย ยี่สิบสี่จุดเก้าเก้า นะ โอ้ อันนี้ซาชิมิ ห้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ประมาณ พันแปดพันเก้า ทุกคน อลังการมาก โอ้โห เครื่องดื่ม ครบครัน โซจูเพียบ อยากจะบอกว่าเราชอบไอติมที่นี่มาก จริงๆมันมีหลายที่มากเลยนะ มันเป็นแบรนด์ของจีนนะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นไอติมแบบมะม่วง จะเป็นลูกมะม่วง ทำรสชาติเหมือนมะม่วงเลยนะ กล่องละเจ็ดเหรียญเก้าเก้า แล้วมันก็จะมีแบบ มีมะนาว มีลูกพีชอะไรอย่างเงี้ย ทุกอย่างมันจะแบบ จริงๆมันต้องแกะจากกล่องเนาะ มันจะเห็นว่ามันน่ากินมากเลย ทำแพคเกจจิ้งดีมากอะ แต่เป็นของจีน โอ้ วันนี้เราซื้อของหมดไปนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด เหรียญ จริงๆเยอะมากนะ มีตรงนี้อีก แต่ยกกันไม่ไหวแล้วอ่ะ Thank you โอ้โห สบายแล้ว อยากจะบอกว่าเข้ามาแล้วมันแบบรู้สึก happy มากเลยนะคะ เพราะว่าของมันเยอะมากๆ เยอะกว่าในเมืองอีกอะทุกคน บางทีใครแบบ เฮ้ย ถ้าจะมาอยู่นอกเมืองลอสแอนเจลิสอะ มันจะแบบหาของกินอะไรยากหรือเปล่า มอสว่า Hmart นะคะ ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะ เป็นที่แบบที่แบบมันมีหลายเมืองหลายที่มากๆนะคะ แล้วก็สังเกตว่าเรายิ่งออกมาตัวเมืองอะทุกคนคิดว่ามันจะต้องกันดารไม่มีอะไรนอกจากของขายเยอะแล้วนะ ยิ่งออกมานะคะ บ้านเมืองก็ดูสะอาดไม่มี homeless เลยเนาะ เรามีแค่เจอไอ้ตรงไอ้ถนนทางด่วนตรงนั้นนะคะ บ้านเมืองหรือห้องเช่าห้องอะไรเงี้ย รู้สึกว่าแพงกว่าในตัวเมืองอีกนะทุกคน ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่น่าอยู่นะคะ Arcadie นะ หรือว่าพาสดีนานะทุกคน คลิปต่อไปอยากให้มอสไปแบบสำรวจอะไรที่ไหนก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะคะ วันนี้ได้ของเพียบเลย โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย